แจกพิกัดร้านเบอร์เกอร์ปลาไทย จุดเช็คอินใหม่ MRT วัดมังกร
เดินจาก
MRT ไปตาม map ผ่านแถบเยาวราชชมบรรยากาศชุมชนถึงแล้ว
ถึง
Fish Corner Chinatown ร้านปลาไทย premium cut ที่จัดปลาไทยสดๆมาให้เราได้ลิ้มลองเนื้อปลาเองหรือจะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยแนะนำยังไงก็ฟินทุกคำแน่นอนบรรยากาศแต่งร้านสไตล์อเมริกันกับเมนูสร้างสรรค์ทั้งไทยและเทศก็อยากให้ลอง
จะเลือก กับบรรยากาศ โอ้ยพูดเยอะท้องร้องอยากจะลองชิมแล้วไปไปลองชิมกัน
ในสาม สอง
พอกัด
หนึ่งกุ้งชุบแป้งทอดปุ๊บเนื้อกุ้งหวานสดกรอบแป้งชุบเนื้อแป้งทอดกรอบกรอบเคี้ยวกรุบจุ่มซอสขาวข้นนัวเปรี้ยวเค็มหอมสมุนไพรได้ใจสุดๆปลาอังกุลีย่างเนื้อปลาอย่างแน่นสุกหอมกำลังดีราดน้ำสลัดอิตาลีลงไปอีกทีทานพร้อมผักสลัดสดๆเข้ากันดีสุดๆ
สลัด มาถึง
fish and chips ที่ใช้ปลากระพงทำเลมอนเพิ่มความเปรี้ยวที่อยากให้ลองกันหนานุ่มหวานมันจัดมาอย่างฉ่ำบางกรอบรสล้ำนั่นแหละที่เขาทำซอสขาวข้นอร่อยแบบเป็นที่จดมาถึงทีเด็ดที่อยากให้จดและจำกับเบอร์เกอร์ปลาน้ำดอกไม้นั้นขอนำเสนอเนื้อนุ่มปานกลางกับแป้งกรอบจริงนะเออกินเบอร์เกอร์อร่อยถูกใจถูกใจเธอเฮ้ยมาเป็นก้อนเลยวุ้ยกลับจัดน้ำมะพร้าวมาทั้งลูกยังไม่จุกมะม่วงต่อรอไม่ไหวเห็นแล้วน่าทานแบบนี้แล้วรออะไรกด
บีบ เนื้อ แป้ง ดิบ จำ ก่อนกลับ
save ไว้แล้วไปอยากให้ลอง Fish Corner Chinatown เอ้ย